คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายของ 2 ตัวบนตรงๆ คลิปโค้งสุดท้ายของ 2 ตัวบนตรงๆนะครับ อันนี้ผมก็จะมาให้แต่ตัวเด่น ตัวกันผมไม่ให้นะครับ ตัวกันถ้าใครอยากไปชมก็ไปชมคลิปแรกของ 2 ตัวบนตรงๆเนาะ อันนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว อันนี้ผมก็จะมาให้แต่ตัวเด่นๆ เด่นแล้วก็จะเป็นตัวฟัน ก็จะไม่เยอะนะครับ ตัวเด่นก็จะมี 14 16 17 19 หลัก 1 นี่หลัก 6 64 66 67 69 แล้วก็จะเป็นหลัก 7 74 76 77 79 แล้วก็จะมีหลัก 8 84 86 87 8 89 นะพี่น้องตัวนี้ 89 แล้วก็จะมี 9 นะครับ 94 96 97 99 นี่นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 20 หาง 20 หางนะพี่น้อง จากที่ 23 ลดลงมาเหลือ 20 นี่ก็คัดแค่ตัวเด่นๆมาให้ แล้วก็จะตัวฟัน ตัวฟันจะไม่เยอะ ตัวฟันนี่อยากให้เน้น ฟัน 17 69 79 97 แล้วก็ 67 แล้วก็87นี่แหละครับตัวฟัน ก็มีไม่เยอะนะครับ ตัวฟันก็จะมีประมาณนี้ 1 4 5 6 6 หาง ถ้าใครชอบก็ฟันหมดเลยก็ได้ ขอแถมอีกตัวก็ได้ครับ77 77นะ กับ89เป็น8หางนะพี่น้อง67ลืม67อ๋อ67มีแล้ว17ขาด19ไป ถ้าใครชอบก็19อีกก็ได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ที่ผมอยากให้เน้นก็ตัวนี้17 79 97 69 67 87นี่แหละครับ ถ้าใครชอบเนาะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไปเลือกเอาก็ได้นะพี่น้องนะ ไปเลือกกันเอาตัวฟัน ก็ที่ผมฟันให้ก็จะมี17 69 79 97 67 87ก็จะมีประมาณนี้ของโค้งสุดท้าย2ตัวบนตรงๆนะครับพี่น้อง ยังไงก็ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายของ2ตัวบนตรงๆ แล้วคลิปต่อไปก็จะเป็น3ตัวบนตรงๆ แล้วก็หลักร้อยให้ หลักร้อย4ตัวนะครับ เด่นตัวไหนก็ค่อยมาชมกัน เราจะไปจับใส่หลักร้อยกัน ก็2ตัวบนตรงๆก็จะจบประมาณแค่นี้นะพี่น้องนะ ก็ขอให้รวยๆกันทุกคนวันที่1พฤศจิกายนนี้ ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินกันทุกๆคน สถิติย่อมเยอะเสมอไปนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับ สถิติเยอะอยู่แล้ว ก็แล้วแต่ใครชอบแล้วแต่ใครมีบุญวาสนาเข้ามาชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกๆคน ก็ขอให้รวยๆกันนะครับ วันที่1นี้ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ ขอให้มีเงินมีทองใช้กัน ขอให้หมดหนี้หมดสินครับ ขอให้ร่ำรวยตลอดไปครับ ก็สวัสดีครับ